ใครที่มี DJI Osmo Action 6 อยู่แล้วแต่ภาพเนี่ยยังไม่สุด และนี่คือ 5 trick ที่จะทำให้กล้องตัวนี้เทพขึ้นแบบเห็นชัดๆได้เลย trick ที่ 1 เปิดโหมดกันสั่น Rock Steady Horizon Steady ให้เหมาะกับการใช้งาน ถ้าหากเราแค่เดินวิ่งปั่นจักรยานให้ใช้ Rock Steady 3.0 จะนิ่งที่สุด แต่ถ้าจะถ่ายพวก POV หรือว่าวิ่งลงเนินให้ใช้ Horizon Steady ภาพจะนิ่งแบบเส้นขอบโลกเนี่ยจะไม่เอียงอันนี้ก็เทพมากๆ trick ที่ 2 อยากจะได้ภาพ action ขั้นสุดให้เปิด 4K 60 frame per sec แล้วก็เลือก Ultra Wide จะได้มุมมองภาพที่แบบเต็มตาเหมาะกับสายท่องเที่ยว สาย vlog หรือว่า POV ทุกอย่างเนี่ยจะดูอลังการขึ้นมาทันที trick ที่ 3 ให้ปรับสีเป็นโหมด D-Log M ซึ่งโหมดนี้เราจะได้ความกว้างของสีเนี่ยที่แบบมาเต็มๆ ชัดเจนที่สุดเรามาปรับสีทีหลังได้อยากจะได้สีแนวไหนแนวหนังฮอลลีวูดหรือว่าแนวท่องเที่ยว look สบายๆ โหมดนี้ก็สามารถที่จะทำให้เรามาปรับตอนหลังในโปรแกรมได้แบบง่ายๆ ภาพเนี่ยสวย เทคนิคที่ 4 ให้เราลด sharpen ลงมา หรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าถ้าภาพวิดีโอของเราดูแล้วแบบคมเกินไปมาดูเป็นเกล็ดๆดูแตกๆนิดหนึ่งให้ลดความคมชัดในตัวกล้องลงมาจะทำให้ภาพเนี่ยดู smooth ดูสมจริง เนียนกว่าเดิมเยอะมากๆ อันนี้ดีงาม trick ที่ 5 ใช้ voice control อย่างเช่นเวลาที่เราลุยอยู่ เราเอากล้องติดหมวกของเราอยู่ เราไม่สะดวกไปกดเนี่ยให้เราพูดได้เลยครับ
Start recording.
หรือว่าจะกด Quick Switch สลับโหมดได้เร็วมากๆ ไม่พลาดช็อตที่สำคัญอีกต่อไป ก็แนะนำเลยนะครับ ให้ลองเอา 5 trick นี้เอาไปใช้กับ DJI Osmo Action 6 ของเพื่อนๆเลยก็ได้นะครับ ก็จะทำให้ภาพของเราสวยเพิ่มมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องเสียเงินซื้ออะไรเพิ่มเติมเลยครับ